นี่ก็คือจะเป็นถ่านเศษหญ้านะครับ ที่เราตัดจากหน้าบ้านนะครับ หรือว่าคะนานะครับ อันนี้ก็สามารถมาทำเป็นถ่านไบโอชานะครับ เป็นปุ๋ยบำรุงดินได้นะครับ แล้วก็มีแกบข้าวนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถเผาได้เหมือนกันนะครับ โดยที่เป็นถ่านไบโอชา 100%เลยนะครับ แล้วนะครับวัชพืชนะครับ ที่นาข้าวนะครับ เปลือกหอยเชอรี่นะครับ เปลือกหอยทุกชนิดเราก็มาอบเป็นถ่านได้นะครับ ตัวนี้ก็มาทำเป็นปุ๋ยบำรุงดินได้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถ่านใบข้าวโพด ใบข้าวโพดนะครับนี่ก็ใบอ้อยนะครับ ใบอ้อยเหมือนกันนะครับ ใบอ้อยนะครับ ก็จากขยะนะครับ เป็นปัญหานะครับ ระดับชาตินะครับ ตัวนี้นะครับ ใบอ้อยนะครับ เราก็มาแปรรูปให้เป็นถ่านไบโอชาปุ๋ยบำรุงดินได้ดีเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่เป็นปัญหาหลักของทางภาคเหนือนะครับ คือซังข้าวโพดนะครับ แกนข้าวโพดนะครับ ที่จาก เราสีออกมาแล้วนะครับ เอาเมล็ดแล้วเอาเม็ดแล้วนะครับ ก็จะเหลือตัวนี้ นะครับ เป็นภาระนะครับ เป็นขยะชีวมวลนะครับ ซึ่งอยู่ทางภาคเหนือเยอะมากนะครับ ผ่านแบบนี้นะครับ ใบข้าวโพดนะครับอันนี้เยอะมากนะครับ เราก็ช่วย แก้ปัญหานะครับ โดยมาทำเป็นถ่านไบโอชานะครับ ดูจากคุณภาพถ่านนะครับถ่านที่ออกมาไม่มีขี้เถ้าเลยนะครับ สุก 100% นะครับ คือไม่มีขี้เถ้านะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีขี้เถ้านะครับ เล็กแค่ไหนก็เป็นถ่านนะครับนี่ครับ ดูได้เลยนะครับ ครับผมแล้วก็ต่อมาอีกนะครับ ก็จะเป็นใบอ้อยเหมือนกันนะครับ ใบอ้อยเนี่ยนะครับ ใบอ้อยตอนนี้ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะเข้าขั้นวิกฤตได้เลยนะครับสำหรับชาวเกษตรกรนะครับ ตอนนี้ทางเรานะครับทีมงานช่างตุ้งก็ช่วยแก้ปัญหาโดย นำใบอ้อยนะครับ มาเผาให้เป็นถ่านนะครับ เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะเป็นถ่านอัดแท่งได้นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกบข้าวนะครับ เรานำไปทำเป็นถ่านอัดแท่งได้นะครับ เพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับพลังงานนะครับ เชื้อเพลิงพลังงานนะครับ หมูกระทะร้านปิ้งย่างนะครับ อันนี้ก็ต่อยอดได้นะครับ ราคาก็ไปได้ดีนะครับ